บางคนถามมาว่า ทำยังไง ถึงจะถอดจิตได้ ทำยังไงถึงจะสามารถเห็นโลกทิพย์ได้ เห็นดวงวิญญาณได้นะครับ อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ยากนิดนึงนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่าย ดวงวิญญาณเนี่ยเขาเป็นกายทิพย์ เป็นกายทิพย์ เป็น ธาตุอากาศ เราไม่อาจที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าของเรา ไม่ว่าเราจะเห็นเทพ เห็นพรหม เห็นนาคราชเนี่ย เราไม่อาจจะเห็นได้นะ ถ้าเรามีกิเลส ถ้าเราแบบมีอวิชชาครอบงำ คือความไม่รู้ มีอัตตาครอบงำ มันมอง มอง มอง มองเห็นไม่ได้หรอก ฉะนั้นนะในสิ่งที่ อาจารย์ไปเห็นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ดวงวิญญาณคนที่ตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มีสุขหรือมีทุกข์อะไรต่างๆเนี่ย คืออาจารย์เห็นได้จริงนะครับ คือก่อนที่อาจารย์จะเห็นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเรื่องง่าย อาจารย์ก็ปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่เด็ก นั่งกรรมฐานเป็นตั้งแต่ห้าหกขวบ ไม่มีใครได้สอน แล้วก็ตอนประมาณอายุขวบแปดเดือน ก็ชอบฟังพระคุณเจ้าเทศนาธรรม นะครับ แล้วพอไปเห็น รูปปั้นองค์พระศิวะเทพ อันนี้เป็นความเชื่อปัจจตังนะ อาจารย์ก็น้ำตาไหลเป็นอย่างยิ่ง เหมือนกับมีความรู้สึกว่า เราได้จาก บ้านของตนเองมา ประมาณนี้ ตอนที่ ประมาณสามขวบอะ มีพราหมณ์มาที่บ้าน มีพราหมณ์มาที่บ้าน เป็นแขกด้วย เขาก็ทักบอกแม่ว่า เนี่ยลูกชายเนี่ยเป็นมหาเทพมาเกิด เพื่อจะมาสร้างบารมี แม่ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะ ต่อไป เขาจะช่วย จัดลงศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ประมาณนี้นะครับ คือพระธุดงค์เนี่ยทักอาจารย์เนี่ยมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่อาจารย์ไม่ได้เชื่อ ทักมาตั้งแต่ตอนตอนนู้น ตั้งแต่ตอนที่ อาจารย์เป็นเด็กอยู่ประมาณน่าจะประมาณสามขวบได้ องค์ที่แก่ที่สุดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านแก่อายุเท่าไหร่ ท่านก็บอกว่า เด็กคนนี้ไม่ธรรมดานะ มีบุญญาธิการลงมาเกิด เป็นมหาเทพ เป็นบิดาของพระพิฆเนศ ลงมาสร้างบุญบารมี แล้วตอนนี้อาจารย์ก็ไม่เชื่อไง เขาก็บอกว่า จะไม่มีความหวั่นไหวต่อสตรีเลย นะครับ จะไม่เกิดอารมณ์ทางเพศนะฮะ หากมีผู้หญิงกระทำไม่ดีจะเกิดอาเพศ เราก็ไม่เชื่อไง ต่อมาเมื่อประมาณอายุ สิบเจ็ด สิบแปด เวลามีผู้หญิงเนี่ยมายุ่งกับเรา เข้าใกล้เรา มันก็เป็นเรื่องแปลกนะที่ เราจะได้กลิ่นคลาว แล้วตอนนี้ เราก็ไม่มีความหวั่นไหวต่อสตรีเลย แล้วเราก็ไม่เกิดอารมณ์ในทางเพศเลย เรื่องที่แปลก แต่ว่าคนอื่นนะเกิด เป็นเรื่องที่แปลกมาก ในตรงนี้นะฮะ แล้ว แล้วต่อมาก็ มีผู้หญิงนะคิดล่วงเกิน อยากจะได้ไปเป็นคู่รักอย่างเงี้ย ก็เกิดอาเพศนะ อยู่ๆมาก็ลดความ เห็นไหม มันจะเป็นไป ประมาณนี้ อืม และเหตุผลนะ ถ้าถามว่า เราอยากจะ นั่งเพื่อให้มองเห็น โลกวิญญาณเนี่ย อาจารย์บอกได้เลยว่ามันเป็น เป็นเรื่องที่ ที่ยาก ที่ละเอียด อาจารย์เนี่ยนั่งสมาธิเจริญกรรมฐานมาตั้งแต่เด็ก จน อาจารย์เนี่ย สามารถที่จะเข้าไปถึงฌานสี่ได้ แต่มันไม่ได้เข้าฌานสี่ได้ง่ายๆนะ อารมณ์ของฌานสี่อ่ะ มันจะไม่มีสุข ไม่มีทุกข์ มันจะวางเป็นอุเบกขา พอใจและไม่พอใจมันไม่มี แต่มันเข้าได้ยากไง มันไม่ได้เข้าได้บ่อย เดือนนึงมันก็จะเข้าได้ประมาณครั้งสองครั้งสามครั้งแค่นั้นแหละ ส่วนมากที่เจออยู่ก็คือฌานหนึ่ง แต่เมื่อเราสำเร็จ สำเร็จฌานสี่แล้ว มันจะทำให้เราระลึกชาติได้ ทำให้เรารู้อนาคตได้ แล้วก็จนกระทั่ง ทำให้เรา ปฏิบัติเพื่อรู้แจ้งแทงในธรรมได้ เห็นไหม ก็จะเป็นไปประมาณนี้ แล้วก็ทำให้เราสามารถ สัมผัสถึงโลกทิพย์โลกวิญญาณได้ เพราะอะไร เพราะว่า จิตมันละเอียดไง บางครั้งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับฌานสี่หรอก แต่มันเกี่ยวกับว่า เราฝึกสมาธิเรื่อยๆ ฝึกสมาธิเรื่อยๆ จน เราเข้าไปสู่กรรมฐานใช่ไหม อานาปานสติใช่ไหม เอ่อ พอมันเข้าไปสู่กรรมฐานแล้วมันเห็นความเป็นอนัตตาได้ คือความไม่ใช่ตัวตนได้ ไม่เห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยจิตมันจะเริ่มละเอียดละ จิตมันจะเริ่มไม่ขุ่นมัว ทุกคนก็สามารถทำได้ ความสงัดเท่านั้นเนี่ย ความสงบเท่านั้นที่มันจะสามารถสัมผัสโลกทิพย์ได้ สัมผัส เทพพญานาคได้ สัมผัสดวงวิญญาณที่อยู่โลกทิพย์ได้ ถ้ามันไม่สงัดจริงๆ ความสงัดที่อาจารย์พูดเนี่ยไม่ได้สงัดจากการทำสมาธิไม่ใช่นะ สงัดจากการปล่อยละการปล่อยวาง ที่คลายออกจากการยึดมั่นถือมั่นในอุปทาน แต่ฟังอาจารย์ก็ไม่ได้หมายถึงว่าอาจารย์บรรลุธรรมไม่ใช่นะ อาจารย์แค่ รู้แจ้งในธรรมไม่ได้บรรลุธรรมเข้าใจผิด เนี่ย พอเราปฏิบัติได้แล้วเราออกจากสักกายทิฏฐิได้เมื่อนั้น ทุกท่านก็จะเริ่มเข้าใจว่าเออในสิ่งที่อาจารย์พูดเป็นแบบนี้ ทุกท่านจะสามารถมองเห็นวิญญาณคนตายได้ เป็นสุขเป็นทุกข์ยังไงเออสามารถมองเห็นเนี่ยของอย่างเงี้ยต้อง ต้องลองปฏิบัติดูอ่ะถึงจะรู้อ่ะถ้าไม่ลองปฏิบัติเราเราไม่รู้หรอก นะครับเห็นก็บอกว่าเห็นไม่เห็นก็บอกไม่เห็น อย่าง วัดอย่างเงี้ยวัดอาจารย์สวัยเมื่อก่อนอาจารย์มาเป็นพราหมณ์เนี่ย อาจารย์อยู่ใน หลังหลังวัดลึกเลยที่อาจารย์ไปอยู่ อาจารย์ก็ถึงวันโกนวันพระวันดีคืนดี ก็จะเห็นคนแปดศอกนะเดินลงมา เดินลงมาแล้วก็มาขอฟังธรรมจากอาจารย์ เป็นผู้หญิงนะครับ แล้วอาจารย์ก็มารู้ทีหลังว่าผู้หญิงคนนี้งดงามมาก สง่างามมาก มารู้ทีหลังว่าเขาคือพญานาค เพราะว่าเวลาเขาแบบ เขาจะไปอ่ะ เขากลายร่างเป็นงูยักษ์ไง องค์สีทองนะครับ เนี่ยคือพญานาค เออ บางคนไม่เชื่อก็จะบอก เพ้อเจ้อ อะไรอย่างนี้ เออ อันนี้ อันนี้คือของจริงนะครับ ดวงวิญญาณเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ แต่เราไม่อาจมองเห็นได้ไง เพราะว่า กิเลสมันบังตาไงทุกคนนะครับ